พี่น้องครับนี่คือปลานิ่นแดดเดียว นะครับที่ กำลังตากอยู่ แต่ว่า <laughs> นัดส่ง มื้ออื่นนะครับมื้อนี้ผมสิไปเก็บมะขามน้อย มะขามน้อยนี่สิแถม ไปกับแจ่วบองแซ่บลืมตายแถมไปกับ อ่า ปลาร้าปลาซิวแก้ว นะครับต้องไปขึ้นเทิงต้น มะขามน้อยนี่ต้นมะขามต้นหนึ่ง แต่ว่ามันบ่ดก อันนี้ผมสิมาเอา บันไดซะก่อน นะครับ เอาบันไดไปขึ้นมะขามน้อย แต่ว่าต้นผุนมันหลายอยู่หม่องหน้าโรงงานแจ่วบอง นะครับ เราก็ต้องใส่บันไดขึ้นพี่น้องครับ ใส่บันไดขึ้น <laughs> คันบ่มีของแถมก็ สั่งยากยาก บ่อึดแต่แนวสิ แนวให้แถม เออ สั่งของปั๊บถามหาของแถมปั๊บโลด มีของแถมบ่พะนะว่า นะฮะ เดี๋ยวสิขึ้น มะขามน้อยก่อน โอ้ บ่ซื้อปานใดดอกครับ ทันได้ได้ตัวดีแหม นะ เดี๋ยวผมสิขึ้นมะขามน้อยก่อน โอ้ ทางนี้ต้นนี้กระดก พี่น้องครับ เพิ่งๆเห็นบ่ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่ง โอ้มันอยู่สูงเติบขึ้นนี่ ทางพุ่น ปึ๊บ สำหรับผู้ใดสิสั่งแจ่วบองปลาแดกแซ่บลืมตายนะครับ ปลาแดก เดี๋ยวสมสิ แถมมะขามน้อย ไปนำผู้ละสองเปียง สองขอน้อยๆนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปห้านก่อนอันนี้คืออุปกรณ์ การห้าน มะขามน้อยครับ เอาละ ได้มะขามน้อยใส่กล่องแล้วนะครับ เดี๋ยวก็สิ เด็ด เอาผู้ละสองสามหน่วยเนาะ เดี๋ยวมันสิบ่คู่กัน ให้คนที่ สั่งไว้นะ มะขามน้อย อยู่บ้านก็สิบ่มีหรือใดบุดอก นะครับเดี๋ยวผมเก็บใส่ กระตากระคุกระแปงกะละมัง มาเก็บน้ำกัน ปั๊บ ได้ระบบเรียก
แล้วแล้ว
เก็บไว้แน่กัน
เอาจะบอกว่ามันอยากถ่ายอยากถ่ายหนัง มันเป็นสิถ่ายวิดีโอเนาะ
นี่เก็บเบิด อาศัยพ่อได้ว่าเป็นของแถม ยามนั้นสิถามหา โอ้ย ตลาดนั้นก็ซาละสิบเศร้า ซ้ำใดซ้ำหนึ่งโว้ย ได้ซื้อเอาพุ่นแล้ว กันมาสั่งปลาแดก
เปิดออกก็จะกินเลยเนาะ
เปิดออกแล้วตุ้ยเลยแหล้ว บ่ได้ท่าไผแล้ว ยางดกพี่น้อง โอ้ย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 
เสียสละให้ต้นหนึ่งพุ่นว่าติ
ยางดกเลยมะขามน้อยนี่พุ่นน่ะ
ต้นดอก
นะ แต่ละเนี่ยใส่เออ เนี่ยใส่
เอาดอกนำบ่ถามเขาแหน่
กินเป็นบ่บุเอาใบไปใส่ต้มไก่บ่บัดนี้
ดอกมันยังเป็นคือโอ้
ขามน้อยได้เฉพาะรอบนี้เด้อครับรอบหน้าบ่ได้เด้อ เอารอบเดียวนี่ละโอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย ได้ห้างทีมไว้ เต็มเลยนี่
คือสิใหญ่
ปาดที่ถู กินแซ่บกินนัวปานนี้ละเอาเอ้ย ฮั่นละสั่งรถเป็นหยัง
หาใส่พอ
มีหอดการว่าเก็บมะขามน้อยให้พร้อมนี่นะ ตายเกิดตายเกิดอีกเที่ยนึงมันสิพอ ของฝากแซ่บลืมตายครับ เป็นมะขามน้อยไว้ถ้าคุยกับแจ่วไว้ถ้าคุยกับ อันปลาแดกบองปลาร้าปลาซิว ปลาร้าปลาซิวแก้ว นะครับ อันนี้แถมให้เฉพาะมื้อนี้เสาร์อาทิตย์นี้เอาพอแล้วนะครับคือเบิดคือบ่ได้ของแถม ถ้าบ่มีเปิดมาในกล่องคือเบิดบุญบ่มีเท่านั้นละ นะครับรอบเดียวนะครับเสาร์อาทิตย์นี้รอบเดียว มื้อมื้อนี้วันเสาร์ที่ สิบสาม สิบสี่
สี่
สิบสี่นะครับสิบสี่ สิบห้า มีโอกาสได้อยู่ถ้าของโมเบิร์ตก่อนมื้อนี้น่าจะเบิร์ดมั้งเอาเบิร์ดมื้อนี้แหละ
เอาเดี๋ยวถ่ายรูปให้
นะครับ พี่น้องครับมะขามน้อย ได้เวลาส่งต่อเด้อบัดนะครับ อันนี้แจ่วบองแซ่บลืมตายครับนะแกะกระปุกแล้ว อันบ่ทันแกะก็มีดอกหว่านะฮะนี่มันสิเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้องสิเว้าสู่ฟังซั้นดอกสิกินสู่เบิ่งเออสำหรับผู้ใดสั่งรอบนี้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้รอบเดียวที่จะแถมมะขามน้อยอืมคำแรกก็แซ่บเลยครับบ่ต้องท่าคำสองคำสามแจ่วบองปลาแดกแซ่บลืมตายของแท้พู้นน่ะขนาดแมงต่อก็อยากกินน้ำปอกทางยางเลย <laughs> อันนี้แถมให้ผู้ละยุบน้อยๆเหมือนสิบ่คู่กันหลายกล่องหลายคนผู้ใดสั่งก่อนจั่งสิได้อืมแซ่บเป็นตาหน่าย
มันบ่แซ่บ
เออสั่งอยากกินนั่นจกยากๆดอกเงินเท่านี้ล่ะเดี๋ยวไปแพ็คส่งก่อนสิบ่ทันเอาจักตอนก่อน <laughs> สิสิแซ่บๆเด้อล่ะยาวแต่เช้าเลยเราอืมแซ่บๆๆๆๆอืม